สวัสดีทุกๆคนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารีโนเวทห้องใหม่งบ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทของผมเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมได้ทำการเนี่ยด้านหลังผมนะครับ ผมทุบหน้าต่างออก คือให้ช่างทุบหน้าต่างออก คือแต่เดิมมันไม่ใช่ผนังเรียบๆแบบนี้นะ มันเป็นหน้าต่างซึ่งบานใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็ทำการทุบออก แล้วก็ทำการฉาบปูนให้เรียบนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับที่ผมได้ทำการรีโนเวทไปก็คือ ผมได้ทำการทาสีผนังห้องใหม่ทั้งสี่ด้านเลย แล้วก็ด้านนอกอีกสองด้านนะครับ ซึ่งก็ของห้องนี้แหละ นะ แล้วก็อย่างที่สามนะครับที่ผมได้ทำการรีโนเวทก็คือผมเปลี่ยนฝ้าเพดานใหม่ เป็นฝ้าแบบฝ้าเรียบนะครับ แล้วก็ให้ช่างติดไฟ warm light เนี่ยทั้งหมดห้าดวงด้วยกัน แล้วก็บังคับบอกช่างนะครับว่าให้หนึ่งสวิตช์เนี่ยให้ บังคับเปิดไฟหนึ่งดวง แล้วก็อีกสองสวิตช์เนี่ยใช้เปิดไฟอีกสองดวง ซึ่งจะเป็นมุมทะแยงกัน นะครับ แล้วก็อย่างที่สี่นะครับที่ผมได้ทำการรีโนเวทไปก็คือ พื้นนะครับ ผมใช้เป็นพื้นกระเบื้องยางลายไม้ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับเนี่ย อันนี้จะเรียกว่ากระเบื้องยางลายไม้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะกันน้ำแล้วก็กันชื้นกันปลวกด้วย คือมันมันเป็นลายไม้ก็จริง แต่ว่ามันไม่มีส่วนผสมของไม้นะครับ เพราะฉะนั้นปลวกไม่กิน นะ แล้วมันก็ให้ คือมันเป็นแบบแบบคลิกล็อกนะครับ คือมันจะมีตัวคลิกล็อกตรงนี้นะ เนี่ย ถ้าดูดีๆนะครับ มันจะมีนะครับขอบมัน มันจะเป็นแบบคลิกล็อกนะครับ แล้วก็เวลาเราปู มันปูง่ายมากเลยนะครับ ทุกคน เราก็ทำการใส่ล็อกมันแค่นั้นเองนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ อ่า เนี่ยครับ เห็นไหม มันก็จะได้แบบนี้แล้วเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้คือแบบคลิกล็อกนะครับ คือใส่ให้มันเข้าล็อก เราก็ทำการปู ปูลงไปเลยนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะปูกระเบื้องยางเนี่ย จำเป็นจะต้องมีโฟมนะครับ เขาจะเรียกโฟมรองพื้น นะมันช่วยอะไรนะครับในส่วนของโฟมรองพื้นผมได้ทำการซื้อโฟมมาม้วนใหญ่ๆเลย นะมันใช้ได้ประมาณพื้นที่ยี่สิบตารางเมตรนะครับ คือผมซื้อมาเขาเขาไม่ขายแยกนะเขาขายเป็นม้วนเลยหนึ่งม้วนใช้ได้ยี่สิบตารางเมตรแต่ห้องผมมันสิบตารางเมตรไงเพราะฉะนั้นเหลืออีกครึ่งม้วนเลย <laughs> นะครับเราต้องทำการปูโฟมนะครับปูโฟมก่อนที่จะปูกระเบื้องยางเพื่อกันเวลาที่ว่าเราเดินแล้วมันจะพื้นมันจะแบบยวบยาบยวบยาบนะครับมันจะเป็นแบบ เหมือนไม่สนิทกับพื้นนะครับเราจำเป็นจะต้องปูโฟม นะเพื่อให้แบบว่าเวลาเดินแล้วมันจะรู้สึกสบายเท้านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ในส่วนของการปูกระเบื้องยางนะครับมันจะมีปัญหาตรงที่ว่า คือตอนเราปูกระเบื้องยางเนี่ยตรงขอบผนังนะครับมันจะเป็นรู คือมันจะมีระยะห่างระหว่างกระเบื้องยางกับผนังอยู่ ทีนี้ไอ้รูเล็กๆตรงนั้นน่ะรูระยะห่างตรงนั้นน่ะมันจะทำให้เกิดแมลงเกิดอะไรสิ่งสกปรกเข้าไปอยู่ในตามซอกนั้นนะครับเพราะเราจำเป็นจะต้องใส่ตัวที่เรียกว่าบัวผนัง อันนี้นะครับเขาเรียกว่าบัวผนังนะครับเนี่ย คือทำการติดตั้งตามขอบขอบผนังนะครับทั้งหมดรอบห้องเลย นะครับติดบัวผนังลงไป ซึ่งบัวผนังเนี่ยมันจะมีขนาดสองมิลกับสี่มิล อันนี้ผมซื้อมาแบบสอง สองมิลนะครับเนี่ยอันนี้คือแบบสองมิลซึ่งทางร้านเนี่ยแนะนำว่าให้ให้ลูกค้าใช้แบบสองมิลดีกว่าเพราะว่าสี่มิลเนี่ยมันจะเทอะทะเกินไปแล้วก็ไม่สวย นะครับ แล้วก็อย่างที่ หกนะที่ผมได้ทำการรีโนเวทไปก็คือ ผมได้ทำการเปลี่ยนประตูประตูใหม่ นะครับ ทีนี้พอเปลี่ยนประตูใหม่ไอ้บัวผนังเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีตัวที่เรียกว่าบัวผนังตัวจบนะครับอันนี้จะเรียกว่าบัวผนังตัวจบนะ เนี่ย นะครับเอาไว้จบใส่ขอบตอนตอนติดตั้งประตูนะครับอันนี้จำเป็นนะครับจำเป็นจำเป็นจะต้องมีเลย ตัวจบบัวผนังนะครับใช้แค่หนึ่งเส้นก็พอนะเพราะว่าไว้ปิดตอนตรงประตูแค่นั้นเอง คือตอนฐานฐานข้างล่างใต้ประตูครับเราจำเป็นจะต้องปิดตัวนี้เข้าไป เพื่อให้มันพอดีเสมอรับกับประตูด้านล่างนะครับขอบประตูด้านล่าง แล้วก็ ในส่วนของฝ้าเพดานนะผมก็ได้บอกช่างว่า ให้ใส่ช่อง service เข้าไปด้วย หลายๆคนอาจจะมองข้ามเรื่องช่อง service นะครับช่อง service คืออะไรช่อง service เนี่ยมันจะช่วยเวลาว่าเกิดระบบไฟเนี่ยมีปัญหาข้างบนฝ้าเพดานนะครับไม่จำเป็นต้องไปรื้อนะ เราก็เปิดช่อง service แล้วก็ขึ้นไปจัดการระบบไฟได้นะครับแต่ถ้าเราไม่มีไม่ทำการติดช่อง service เนี่ย เราจะต้องทำการรื้อฝ้าออกนะครับ ถ้าใส่แบบฝ้าเรียบนะ เนี่ยปัญหาของฝ้าเรียบมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าการใส่ช่องสวิตช์เนี่ยมันจะไม่สวย คือต้องแลกกับความที่มันไม่เนียนตานะไม่สวย มันก็จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะครับให้เราเห็นนะช่องสี่เหลี่ยมให้เราเห็น อืมซึ่งมันไม่สวยนะครับ แล้วก็ในส่วนของลูกบิดประตู ลูกบิดประตูเนี่ย คือผมมีมีความ คือด้วยความที่เราดูหนังดูอะไรบ่อยๆนะครับ เราก็จะมีความคิดที่ว่าเฮ้ย ลูกบิดประตูเราอยากได้แบบไหนๆก็เปลี่ยนทั้งทีเราอยากได้แบบไฮโซไฮโซอ่ะเราก็เลยเลือกเป็นลูกบิดแบบคันโยกนะครับโคตรไฮโซอ่ะผมบอกเลยลูกบิดประตูนะครับสุดยอดนะครับสุดยอด ได้ตามที่เราต้องการจริงๆนะ แล้วก็ น่าจะหมดแล้วนะครับในส่วนของการรีโนเวทห้องครั้งนี้นะงบ สามหมื่นหกพันห้าร้อย อ๋อต้องบอกก่อนนะครับว่าประตูเนี่ยผมซื้อมาเองนะแล้วก็กระเบื้องยางเนี่ยผมก็ซื้อมาเอง เพราะฉะนั้นค่าแรงช่างนะครับค่าสวิตต่างๆเนี่ย จะเป็นในส่วนของทาสี สีผนังนะครับ อันนี้ช่างหาสีมาทาให้เรา นะแล้วก็ในส่วนของ ก่ออิฐบล็อกฉาบปูนตรงนี้ก็เป็นช่างนะครับของช่างหมด นะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆก็เป็นของช่างหมด นะครับในส่วนของทาสี ที่สำคัญเขาแถมผนังด้านนอกให้ผมด้วยนะครับอีกนิดหน่อยเพราะว่าสีมันเหลือ นะ ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับในส่วนของการรีโนเวทห้องทำงานห้องนอนของผมนะครับห้องนี้ผมใช้ทั้งทำงานแล้วก็นอนนะครับ ต้องบอกเลยว่าคือมันให้ความรู้สึกที่ดีมากเลยนะครับในส่วนของการปูกระเบื้องพื้นยางเนี่ย แล้วกระเบื้องพื้นยางทุกคนเชื่อไหมครับว่าเราใช้งบแค่หลักพันแค่นั้นเองผมซื้อมาเนี่ยสิบตารางเมตรนะครับใช้ทั้งหมดสามกล่องนะ แต่ถ้าทุกคนจะเหลือเผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับต้องซื้อสี่กล่องเพราะว่าบางทีมันจะมีมุมที่เรา เรามันมันไม่พอดีเราจำเป็นต้องตัดนะครับพอตัด มันก็จะทำให้แบบแผ่นนั้นอาจจะเสียไปเลยเพราะฉะนั้นเราต้องซื้อเผื่อนะเผื่อตัดแต่งนะครับวางรูปแบบกระเบื้องยางลายไม้แบบสลับบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องซื้อเผื่อไว้ นะ ผมใช้งบไปกับกระเบื้องยางนะครับทั้งหมด คือเบ็ดเสร็จอ่ะ หกพัน แต่ว่าพอดีซื้อในเว็บของน็อกน็อกนะครับเขามีส่วนลดให้ ก็จะเหลือประมาณ ห้าพัน กว่าบาทแล้วก็ที่สำคัญเขาส่งฟรีให้ด้วยนะ อ๋อลืมบอกที่สำคัญนะครับไอ้กระเบื้องยางเนี่ย มันหนักมากเลยครับท่านผู้ชม นะครับค่อนข้างมีน้ำหนักถ้าเป็นผู้หญิงนะครับก็จะอาจจะต้อง ออกแรงนิดนึงนะเนี่ยแผ่นเนี้ยแผ่นเดียวเนี่ยหนักนะครับหนักจริงนะ แล้วก็มันมีหลายแบบหลายสไตล์ให้เราเลือกมากเลยนะครับทั้งแบบความหนาแบบต้องดูความหนาด้วยนะมีตั้งแต่หนาสองมิลสี่มิลห้ามิลก็มีนะครับแล้วแต่เลยแต่ถ้าปูเป็นพื้นห้องภายในบ้านเนี่ย เอาสักสี่มิลนะครับหนาสี่มิลกำลังพอดีจะสวยนะครับ โอเคสำหรับ การรีโนเวทบ้านในงบ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย